สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะเรายังอยู่ในประเด็นของเรื่องของป๋าช่างแม่งนะคะเพราะว่าไอ้ข่าวหมูนี่พยายามที่จะออกมาคัดค้านออกมายืนยันว่าเพิ่งคุยกันเพิ่งอย่างนู้นอย่างนี้เช็คข่าวเรียบร้อยแล้วไม่ได้เสียชีวิตในขณะที่ทางลาเต้ก็ยืนยันมั่นเหมาะแล้วตอนนี้เขาก็กำลังหาทางที่จะให้คนเช็คไปถึงแฟน ของป๋าช่างแม่งให้แฟนของป๋าช่างแม่งออกมายืนยันว่าเรื่องมันราวมันเป็นยังไงกันแน่ตามไปดูค่ะ
แต่วันไหนวันนี้ก็ขออนุญาตป๋าแล้วกันผมเชื่อว่าป๋าดูอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าป๋าดูอยู่
นาทีถ้าเธอเชื่อว่าช่างแม่งดูเธออยู่ก่อนหน้านั้นเธออวดอ้างว่าเธอเพิ่งโทรคุยกันเธอโทรคุยกันได้โทรเลยค่ะ ถ้าคุณแน่จริงเป็นลูกผู้ชายจริงสิ่งที่คุณพูดเชื่อถือได้ ถ้าคิดว่าช่างแม่งดูอยู่โทรหาเลยค่ะ โทรหาเลยเอาเสียงออกมาชัดๆพูดอะไรให้มันมีหลักฐานหน่อยดีไหม
ผมเชื่อว่าป๋าดูผมอยู่ แต่ผมจะพูดให้ฟัง ไหนๆก็ไหนๆก็พูดเลยผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้นะ ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ อืม คืออย่างนี้สิครับอ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะหลายคนถามเข้ามาเยอะมากว่าป๋าเสียเสียชีวิตจริงไหม เอฟ ซี ไอคนที่ปล่อยข่าวเนี่ยมันเป็นคนสนิทของป๋าจริง ข่าวลือครับข่าวลือ นะครับซึ่ง มี เอฟ ซี คนนี้ที่อยู่เยอรมัน นะครับ ไปเช็คมาแล้ว เช็คยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังหลายคนอย่าไว้ตกกังวล นะครับไปเช็คที่สถานทูตไทยที่แฟรงก์เฟิร์ต ไปเช็คมาแล้ว พวกเราต้องมีสตินะครับสติกับการเสพข่าวไอ้พวกนู้นทำคอนเทนต์กันอะไรกันเนี่ย มันต้องมีข้อมูลไม่ใช่ทำคอนเทนต์กันสนุกมึงไปไว้อะไรให้เขาเนี่ยพวกมึงเนี่ย เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะเท้าฟาร์มให้ฟังเรื่องสถานทูตที่ที่ที่แฟรงก์เฟิร์ตที่เยอรมันเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังเรื่องนี้ ใครเข้ามากดไลค์ผมก่อนคืออย่างนี้เรื่องของป่าช่างเนี่ยป่าแช่งป่าช่างเนี่ย คุยกับผมล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนเมื่อเดือนก่อนเมื่อเดือน มิถุนายนวันที่สิบสามคุยกันล่าสุดเลยเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว
ไม่ใช่ก่อนอื่นนะคะเป็นสถานกงสุลค่ะ สถานกงสุลใหญ่ เขาไม่ได้เรียกว่าสถานทูตต้องเรียกเป็นสถานกงสุลเพราะเป็นสาขาออกมาอีกทีนึงใน บางในต่างประเทศอย่างเงี้ยจะมีสถานทูตอยู่ที่เมืองหลวงแล้วก็เมืองในเมืองใหญ่ๆก็จะมีแยกออกไปก็จะเรียกว่าเป็นสถานกงสุลนะคะที่แฟรงก์เฟิร์ต นะคะทีนี้คุณบอกว่าคุณคุยล่าสุดตอนนั้นคุณอวดว่าคุณเพิ่งคุยกันคุณคุยล่าสุดสิบสามมิถุนายนโอเค เอามาให้ดูหน่อยแต่ไม่ต้องเอามาให้ดูก็ได้เพราะว่าไอ้ตัวเลขที่ วันที่ที่พูดขึ้นมาเนี่ย ยี่สิบแปดช่างแม่งยังอยู่ค่ะ ยังขึ้นไลฟ์อยู่ยี่สิบแปดมิถุนายนช่างแม่งยังอยู่แต่หลังจากนั้นคุณได้คุยอีกไหม โทรไปเลยสิ โทรไปเลยเคยคุยกันสนั่นอย่างนู้นโทรไปเลย
หรือเดือนเดือนที่แล้วมั้งเดือนที่แล้วหรือหรือหรือเดือนฝ่านี่แหละประมาณเดือนฝ่า แกยังส่งข้อมูลมาแล้วแกคุยกับผมว่าไงรู้ไหมครับ ป๋าไม่ไหวแล้วนะ ป๋าร่างกายไม่ดีแล้วก็ ป๋าป่วย ป๋าป่วย ป๋าคุยกับผมว่า ป๋าอาจจะต้อง ยุติ บทบาท YouTube ไปเลยเพราะป๋าเบื่อ ป๋าเบื่อ ก็คือจะไปเหมือนไปรับไม่กลับมาแต่ป๋าจะยังวนเวียน ในคราบของอวตาร พวกคุณเคยเห็นหน้าป๋าไหมครับได้ยินแต่เสียงพวกคุณเคยเห็นหน้าป๋าไหมครับป๋าแกเป็นอวตาร
มีคนเคยเห็นหน้าตาป๋าช่างแม่งนะคะ มีคนเคยเห็นรูปป๋าช่างแม่งก็เคยเอาออกมาเองรูปตัวเองน่ะเคยเอาออกมาโชว์อยู่เหมือนกันค่ะแต่เป็นรูปสมัยที่ อายุยัง สมัยยังหนุ่มๆอยู่ว่างั้นเถอะมีคนเคยเห็นค่ะ เพราะฉะนั้นแกไม่ใช่อวตารที่จับต้องอะไรไม่ได้อวตารที่จับต้องไม่ได้จะมาโอนเงินจะมาส่งของอะไรอย่างนี้ได้ยังไง แต่คุณกำลังสร้างเรื่องว่าตอนแรกบอกว่าเนี่ยสิบสามมิถุนา จากนั้นเราบอกเอ๊ะหรือเดือนที่แล้ววะ เห็นไหมคะคุณพยายามจะ ให้พ้นตัวเลขยี่สิบแปดมิถุนาให้ได้ว่ายังได้คุยกันอยู่แล้วป๋าก็ออกตัวว่าป๋าป๋าจะลาวงการแล้วนะอย่างงู้นอย่างนี้ ถ้าป๋าพูดอย่างนั้นกับคุณจริงๆถ้าคุณได้รับข้อมูลอย่างนั้นจากป๋าจริงๆดิฉันว่าตอนที่มีการถามหาป๋ากันเนี่ย คุณคงจะพูดออกมาแล้วล่ะค่ะ เอาหลักฐานมาให้ดูหน่อยได้ไหมว่ามีการติดต่อคุยกันอะไรยังไงอย่างน้อยถ้าเป็นการ โทรศัพท์โทรไลน์มันต้องมีค้างอยู่ในเครื่องสิใช่ปะ เดินหน้าคงจะเป็นการโทรไลน์มากกว่าเพราะมันไม่ต้องเสียเงินเพราะฉะนั้นก็เอาไลน์นั้นมาเปิดค่ะจะได้เห็นว่าเป็นวันที่ไหนมีการโทรไลน์มาคุยอะไรจริงๆเอามาเปิดค่ะคุณพูดได้ทุกอย่างคุณไม่มีหลักฐานอะไรเลย ขนาดแม่คุณที่เสียชีวิตไปคุณเรียกว่าแม่มารี แต่ในใบที่เขาแจ้งความคุณในใบทะเบียนประวัติอาชญากรของคุณ ดูเหมือนแม่จะชื่อสมหมายนะคะ <laughs> เขาลงไว้ว่าแม่ชื่อสมหมาย ทำไมมาถึงเป็นคนละคนกันล่ะคะ หรือว่าแม่คุณเปลี่ยนชื่อเห็นไหมคุณไม่มีหลักฐานอะไรเลยมานั่งพูดมานั่งเล่า เอฟ ซี ฟังผมอย่าหูเบาอย่าหูเบาสิ่งที่คุณพูดทุกอย่างเป็นเรื่องโกหกคุณไม่มีหลักฐาน
เเพราะฉะนั้นแกจะเข้ามาในร่างไหนจะไปเอาโปรไฟล์ใครเข้ามาเป็นหน้าปกใน YouTube หรือจะเอาร่างใครมาเนี่ย พวกคุณรู้กันไหมพวกคุณก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
ค่ะตอนนี้จะมาอ้างว่าเป็นอวตารและจะเอาร่างอื่นอะไรเข้ามาเราก็ไม่มีทางรู้ได้ขอโทษนะคะ ก่อนหน้านั้นคุณบอกว่าป๋าเหนื่อยเต็มทีป๋าไม่สบายป๋าเบื่อป๋าอยากจะลาวงการถ้าอยากจะลาวงการแล้วจะไปเอาอวตารเข้ามาแฝงทำหอกหักสักกระเบืออะไรคะ ช่องตัวเองก็มีอยู่แล้วตั้งสามช่องแล้วดูวิธีการทำโปรไฟล์ของป๋าช่างแม่ง มองง่ายค่ะเพราะสไตล์ของแกจะเป็นแบบนั้นจะต้องมีรูปลุงพลจะต้องมีรูปป้าแตนอะไรของแกที่แกรักแกเทิดทูนนักหนาแต่คนพวกนี้ไม่เคยให้ความรักไม่เคยให้ใจกับป๋าช่างแม่ง รอรับแต่เงินอย่างเดียวคุณก็เหมือนกันไอ้ขาหมู
นะครับผมก็ไม่รู้ใครมาปรากฏอะไรด้วยผมก็ไม่รู้ นะครับเพราะฉะนั้นผมยืนยันและนั่งยันนอนยัน ว่าแกยังไม่เสีย ทำไมทำคอนเทนต์แบบนี้ทำไมผมถึงบอกว่าแกไม่เสียอย่างนี้สิ คนไทยไปทำงานอยู่ต่างแดนประเทศไหนๆจะมีสถานทูตไทย อยู่ในประเทศนั้นๆซึ่ง มีผู้ใหญ่ ที่เป็น เอฟ ซี เนี่ยคุยกับผมเมื่อกี้นี้เอง เมื่อกี้นี้เอง ว่า พี่ไปเช็คมาแล้วนะ สถานทูตไทยที่แฟรงก์เฟิร์ต ไม่มีคนไม่มีคนไทยเสียชีวิต คนเราถ้าไปทำงานต่างแดนถ้ามีการเสียชีวิตต้องไปแจ้งสถานทูตเพื่อนำร่างกลับมาประเทศไทย
คนที่พูดกับคุณจริงๆเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณก็ได้แต่คุณมาดูในไลฟ์ฉันเพราะว่าคนที่มาคอมเมนต์ว่าเช็คที่สถานทูตสถานจริงๆไม่ใช่สถานทูตนะคะต้องบอกว่าเป็นสถานกงสุลค่ะ เป็นสถานกงสุลใหญ่ที่แฟรงก์เฟิร์ต บอกว่าไปเช็คที่สถานกงสุลแล้วไม่มีการแจ้งการเสียชีวิตของคนไทย นั่นแปลว่า ไม่มีคนไทยเสียชีวิต แต่ทีนี้มันอย่างนี้นะคะมันอย่างนี้ ป๋าช่างแม่งไม่น่าจะถือสัญชาติไทยค่ะน่าจะเปลี่ยนสัญชาติแล้วเพราะการมาแต่งงานมาอยู่ที่นี่นานๆป๋าไม่ได้ไปทำงานคนไทยไปทำงานแกเข้ามาตั้งนานแล้วนะคะ แกเข้ามาอยู่นานมากแล้วตอนที่แกเล่าเรื่องชีวิตของแกที่เล่าถึงพูดถึงเรื่อง แมงดาพวกผู้ชายที่ขายตัวอยู่ทำริมทางรถไฟอะไรแกเคยเห็นอะไรยังไง แกเข้ามาตั้งนานแล้วค่ะเข้ามาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มๆแล้วก็แต่งงานกับ คน แกเคยเล่าดิฉันว่าโปแลนด์นะ เพื่อที่จะให้ตัวเองมีบัตรอะไรอย่างนี้อยู่ได้แล้วก็มีลูกด้วยกันตัวเองก็จะสามารถเป็น citizen ทางนี้ได้แล้วก็สามารถจะขอสัญชาติได้ในการที่จะอยู่ต่อให้สบายๆเห็นว่าไปอยู่ ไม่เคยกลับมาเมืองไทยอีกเลย ทีนี้ไอ้ขาหมูเนี่ยมันเป็นคนที่มันไม่มีความรู้รอบตัว คนไทยจะต้องถ้าเสียชีวิตในต่างแดนจะต้องไปแจ้งที่สถานทูตเพื่อให้เอาศพกลับมาถ้าเขาประสงค์นะคะถ้าเขาประสงค์เอาศพกลับมาแต่คุณรู้ไหมคะว่าค่าใช้จ่ายแพงเท่าไหร่ และลักษณะแบบนี้สถานทูตเขาไม่จ่ายให้นะคะ โดยมากที่ต้องไปแจ้งเพราะสถานทูตมันเหมือนกับว่าบ้านเราถ้าใครเจ็บใครป่วยใครตายก็ต้องไปแจ้งขอรับใบมรณบัตรเพื่อที่จะไปทำอะไรอย่างอื่นต่อไปในเรื่องทรัพย์สมบัติเรื่องพินัยกรรมอะไรยังไงเขาก็ต้องไปแจ้งที่สถานถ้าอยู่เมืองไทยก็ไปแจ้งที่อำเภอแต่ถ้าอยู่เมืองนอกทุกอย่างก็ต้องไปทำที่สถานทูตหรือสถานกงสุล แต่ถ้าป๋าช่างแม่งไม่ใช่คนไทยแล้วล่ะ เชื้อชาติไทยแต่สัญชาติเยอรมันไปแล้วล่ะต้องแจ้งไหมไม่ต้องค่ะ ต้องแจ้งเอาใบมรณบัตรจาก ที่ทำการเมืองที่ป๋าช่างแม่งอาศัยอยู่
ให้สถานทูตติดต่อกับทางรัฐบาลประเทศนั้นเพื่อให้นำร่างกลับมาหรือถ้าไม่นำร่างกลับมาจะมีเจตจำนง จะฝังที่นั่นหรือจะทำเรื่องทำพิธีที่นั่นก็แล้วแต่คนเสียเจ้าภาพคนเสีย แต่ทุกคนที่เสียชีวิตต้องไปแจ้งที่สถานทูตไทยที่เมืองนั้นซึ่งเช็คไปแล้วว่า ในสถานทูตไทยที่อยู่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตแฟรงก์เฟิร์ตที่ป๋าอยู่ไม่มีชื่อป๋าเสียชีวิตป๋ายังไม่ได้เสียชีวิต
หนึ่งนะคะช่างแม่งไม่ได้อยู่แฟรงก์เฟิร์ตค่ะ อยู่สตุตการ์ด แต่ที่แฟรงก์เฟิร์ตนี่คือสถานกงสุลใหญ่สถานกงสุลมันไม่ได้มีทุกเมืองนะคะมันจะมีอยู่ในเมืองใหญ่ๆเท่านั้นเองที่เยอรมันดูเหมือนจะมีอยู่แค่สองที่ก็คือสถานทูตที่เบอร์ลินแล้วก็กงสุลใหญ่ที่แฟรงก์เฟิร์ต แต่ไม่แน่นะ ไม่แน่ว่าทางมิวนิกอะไรอย่างนี้จะจะมีด้วยหรือเปล่าอันนี้ดิฉัน ก็ไม่ทราบเพราะว่ามีคนบางคนเขาการันตีว่าเขาไปแต่งงานที่สถานทูตไทย <laughs> เขาไปแต่งงานที่สถานทูตไทยก็อัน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 นี้ไม่ทราบนะคะไม่ทราบ ป๋าช่างแม่งอยู่สตุตการ์ดค่ะมีหลักฐานตรงนี้ นี่ค่ะลาเต้มีชื่อนามสกุลชื่อคุณอูเว่เออดิฉันอ่าน ตรงตรงนี้ไม่ชัดนะแต่ชื่อชื่ออูเว่นะคะแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ตอนนี้กำลังติดตามให้คนที่อยู่ในเยอรมันที่สามารถจะเข้าใจพูดภาษาเยอรมันได้ลองโทรเช็คถามดู มีอีกอย่างที่ทำได้นะคะ ติดต่อ La Mairie หรือที่ว่าการเมืองสตุตการ์ดตรงนั้นน่ะ ว่ามีการแจ้งมรณะแต่ต้องรู้ชื่อ ที่ตามบัตร ประชาชนตามพาสปอร์ตที่ป๋าช่างแม่งใช้นะคะว่ามีคนมีการแจ้งเสียชีวิตคนชื่อนี้ไหมไอ้อย่างนั้นก็ทำก็เช็คได้ค่ะดังนั้นนะคะถ้านางหน้าม้าอยากจะได้หน้าได้ตา มาเอาเบอร์อันนี้ไปแล้วลองโทรไปถามดูนะคะว่าป๋าช่างแม่งยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
ทำไมพวกคุณไม่เช็คกันแบบนี้ทำไมไม่อย่างนี้ซึ่งผมเช็คมาแล้วผมรู้มาตั้งนานแล้วเรื่องนี้ผมรู้มาตั้งนานแล้วทำไมผมเข้าใจว่าไอ้คนที่ปล่อยข่าวช่องแฉเนี่ยมึงต้องการอะไร พวกคุณต้องการอะไร ผมพูดถูกไหมครับพี่ซี ซึ่งเขาเช็คมาเมื่อกี้เนี่ยเขาเขาอยู่เมืองเดียวกับป่าช่าง เขาอยู่ประเทศเดียวกันอยู่เมืองเดียวกันเขาก็ด้วยความที่อยากรู้เรื่องเนี้ย อยากรู้เพราะมันมีข่าวลือมานานแล้วซึ่งเป็นคนใกล้ชิดป่าเนี่ยมาปล่อยข่าว ว่าป่าเนี่ยเสียชีวิต ในขณะที่ไลฟ์สดในวันนั้นในวันนั้น
นี่ค่ะหลักฐานที่คุณยูโรมาเม้นเอาไว้นะคะแต่คุณยูโรที่คุณยูโรเช็คก็คือว่ามีการแจ้งคนไทยเสียชีวิตหรือไม่ที่ สถานกงสุลแฟรงก์เฟิร์ตนะคะแต่คุณยูโรอาศัยอยู่ที่ไหนที่ฉันไม่ทราบนะไม่ทราบแต่ถ้าอยู่เมืองเดียวกันต้องอยู่ที่สตุตการ์ดค่ะไม่ใช่อยู่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ไอ้ขาหมูอ้างว่าอุ้ยเขาเช็คมาแล้วเขาเช็คอย่างนู้นอย่างนี้ ตอนนี้ถ้าอยากจะเช็คจริงๆคุณยูโรโทรไปตามเบอร์ ที่ดิฉันแคปเอามาให้นี่นะคะ ไปถามดู หรือไม่ก็โทรไปที่ที่ว่าการเมืองสตุตการ์ด ว่ามีการแจ้งมรณะของคนชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้แต่นั้นคุณยูโรต้องรู้ว่าชื่อตามทะเบียนราษฎร์ของ เอ่อ ป่าช่างแม่งในประเทศเยอรมันนั้นใช้ชื่อว่าอะไรเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าเปลี่ยนนามสกุลหรือเปล่าเพราะปกติเวลาถ้าขอสัญชาติอะไรอย่างเงี้ยมันจะ เขาจะให้สิทธิ์เปลี่ยนได้นะคะให้สิทธิ์เปลี่ยนได้เลยทั้งชื่อทั้งนามสกุลถ้าอยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลย นี่แหละค่ะ สิ่งที่ไอ้ขาหมูพยายามจะเอามาเล่าแล้วอวดว่าอุ้ยรู้ดีเราเช็คมาแล้วที่จริงมันไม่ได้รู้อะไรเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอฟังข่าวว่า คนที่อาสาจะเช็คให้ลาเต้ที่อยู่เยอรมันเนี่ยจะได้เรื่องได้ราวชัดเจนขึ้นยังไงไว้รอฟังข่าวจากทางทีมงานของลาเต้และมิสเตอร์ดีกันนะคะ